สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุภูสุขคนครับวันนี้เอาทิหลาพามากินอันนี้ครับ ข้าวปุ้นครับข้าวปุ้นน้ำยาปลาตีนไก่ครับพี่น้องครับบ่ได้กินโดนแล้ว อืม เอาทิหลาบ่ได้กินโดนแล้วก็เลยว่า เออวันนี้วันหยุดเนาะ เออมื้ออื่นวันหยุดก็ เรียกว่าพากัน คุยกันกับทีมงานแล้วก็ว่าตกลงกันเอาตามนี้เด้อครับว่าเห็นน้ำยาข้าวปุ้นกินว่าซั่นว่า <laughs> เอามาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาที่ลากันจะประมาณนี้ครับซิมเบิ้งสักคนเดี๋ยวโอ้ยตีนไก่มึงเลยพี่น้องเลย ตีนไก่ เดี๋ยวสิซิมเบิ้งก่อนว่ามันเป็นไงครับคำแรก อืม ก็ ติดตามเก่าเราพี่น้องแผนกกินเหมือนแผนกเฮ็ด <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย สิแซ่บเพื่อเก่าเราแต่สิซิมเบิ้งก่อน อืม ถ้าเจ็บปวดนะพี่น้องเอ้ย ผักอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ อืมมันเต็มผล ผักก็จะมีผักอีตูบ้านเฮาล่ะแมงลักกันล่ะ แล้วผักซีลาวผักกะหล่ำอืม มาแซ่บต้อง อืม ทีมงานจัดให้หนึ่งกะละมังก็เอาพี่น้อง อืม แล้วมามาเอาสิกินเบิดวะมื้อนี้ <laughs> แล้วเรามื้อเนาะโอ้ยมึงนะ อืม เริ่มเย็บกระดาษทิชชู่น้ำพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตคนนั่นผักขึ้นมาข้างเทิงคนเด้อมันมีแต่เศษทั้งเทิง ผักทุกข้างล่างไหมพี่น้อง อืม แล้วก็มีตามสูตรเนาะ ผักอีตูบ้านเฮาแล้วก็บักทั่ว ผักกาด เอกะหล่ำอืม หั่น ดีๆแล้วก็มันกินกับเนาะ อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกันเด้อ โดนๆกินทีนึงพี่น้อง อืม อืม ตีนไก่ก็กินยากแน่นะพี่น้องเด้อมันกระดูกมันหลาย เบิดเท่านั้นแหละพี่น้อง อืม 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 ไม่กินยากแน่พี่น้อง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นตีนไก่มันกินยากแน่พี่น้อง อืม อันเด้อมาแซ่บนำกันพี่น้อง อืม อืม ผักโยกข้างล่างพี่น้อง อืม เราถ้ามันต้องคอแห้งกระดูกไก่ตีนไก่ก็ กระดูกมันหลาย สุดยอดเลยพี่น้อง ทีมงานมันครับจานหายหนึ่งกระมัง ก็ต้องกินให้มันเบิดพี่น้อง อืม โดนๆกินทีนึงพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาด เผ็ดกับเผ็ดพี่น้อง แซ่บก็แซ่บ มาเด้อมาแซ่บๆนำกัน กับเอาตือหลามันเนาะ กับข้าวปุ้นหนึ่งกะละมังคือเก่าพี่น้อง โดนๆกินทีนึง อืม สุดยอด สุดยอดของความอร่อยพี่น้อง แซ่บขนาด เอาสำหรับคลิปนี้เอาเทลากับเดี๋ยวประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณได้หลาย ที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe เอาเทลาได้หาร้อย subscribe เราพี่น้องได้เครื่องข้างแล้ว อืม ขอบคุณขอบคุณได้หลายสำหรับผู้คนที่ subscribe ให้ไหมเป็นกำลังใจเอาเทลา JB channel เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ทำเก่าผลน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะกินเบิร์ดเจ้าดอก คอยกินไปพี่น้องมัน เผ็ด <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้เอาเทลาฝากไว้สำหรับน้องพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติดตาม คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาสำหรับนี้ครับน้องสวัสดีครับ